นี่
หึเล่นหยังน้อมื้อนี้ม่วนหยังน้อบัดนี้ <laughs> ยิ้มเอออย่าไปเตะเห็นหยังมีแต่แนวตีๆบ่แม่นลูกบอลนี่นั่นอีดาบนั่นอีดาบ นั่นอีดาบเขียวๆน่ะ เออนั่นอีดาบมามา เอามาพัดเอ้ยฮ้อนแฮงเอ้ยมาพัดให้เร็ว เออพัดนี่ พัดพัดนี่
ตกฟองตกฟอง
อืม พัดเออโอ้ยเย็นวะ
เอามาพี่สิพัดให้เอามาพี่
อืมพัดเบิ่งให้แม่ยานางพัดให้พูดให้แม่ยานาง
นี่
มาเออ มาสิพัดให้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเย็นบ่ เออ เอานี่พัด เอออุ้ยเย็นดีเว้ย หาวคักเว้ยมื้อนี้เว้ย เออ โอ้โห พัดเบิ่งพัดเบิ่งเร็ว พัดเบิ่งพูน พาไปเล่นตลาดนัดมื้อแลง เร็ว พัดเนี่ย เร็ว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 เออเอ้ยมันสิปองมันสิตก
ตัวฟองไม่ตัวฟอง
มา นี่ก็บ่ไปโรงเรียน เอาเหมือนเกมหยังน้องเอื้อนน้องเอื้อนเห็นบ่นั่น น้องเอื้อนอ้าอยู่บ่ได้ยิน นั่นแล้วมากดให้น้องเบิ่งเบิ่งกดได้อยู่บ่ เอาเบิ่งพูดพูดพูดเบิ่งอ้ายกดหยัง อืมนั่นนั่นน้องเบิ่งอยู่น่ะ เล่นเกมนำบ่ายเร็ว เออโอ้ยเข้าท่าเนาะ เอา เบิ่งอ้ายพากด เล่นเบิ่งนั่น เออเออพูดพูด พูดพูดตัวนี้ก็เซียนเกมได้นี่เซียนเกมหน่อยนี่บ่ส่ำหนึ่งได้นี่พูดพูด พูดน้องเพิ่นก็รุ่นพ่อลูกน้อง เออฮะรุ่นรุ่นรุ่นเป็นน้ำอ้ายเออ สิเว้านำเขาเว้าบ่เป็น
แกว่าบ่ฮู้เรื่อง
เออเอออีหยังนั่นอีหยังนั่นที่ว่าแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ
แกว่า
บ่าวโดมบ้านหัวเหล่า